จอดจอดมีเรือมามีเรือมาตัวเองตัวเองมาทางนี้ก่อน หนูหนูไปช่วยเรียกเลย
เขาน่าจะเป็นกู้ภัยช่วยคนข้างล่าง
ทางนี้ค่ะทางนี้ ตัวเองทางนี้ กู้ภัยกู้ภัย ตัวเอง ตัวเองข้างหลังนี้ ฮัลโหล ได้ยินไหมเนี่ย ตัวเอง ฟังฟัง ช่วยตะโกนหน่อย ตัวเอง ทางนี้ข้างบนศพอยู่ตรงนี้ศพอยู่ตรงนี้ ข้างหลังข้างหลัง ขอบคุณมากเลยดีใจ ศพอยู่ตรงนี้ ข้างหลังค่ะ
ไปอยู่ตรงไหน
มีมีคนมีคนถือป้าย
ฮะ ศพศพ อยู่ข้างหลังที่ที่ร้านส้มตำที่ร้านส้มตำ ที่ร้านส้มตำ
มีคนบอกทางบ้างไหมอะคะ ไปถูกไหม
นี่อยู่ข้างหลังนี่เลย
เจ้าหน้าที่ไปถูกไหมมีคนบอกทางไหม
ข้างหลังนี่เลยข้างหลังคอนโด ใช่ค่ะข้างหลังคอนโด
เขาพาไม่รู้ถ้าไม่รู้ทางบอกนะคะ
เนี่ยค่ะข้างหลังคอนโดเนี่ยพี่ เรือมาเรือมามารับศพค่ะมารับศพเพราะมีศพ ข้างหลังร้านส้มตำนี่ไงข้างหลังคอนโดเราเนี่ย มีศพลอยมาติด ผู้ชายสูงอายุ
ไม่เขาเขามารับคนมีศพติดอยู่
เขามารับศพ มีศพติดอยู่
ไปได้ไหมอ่ะที่ร้านตรง
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณช่วยที่ช่วยประสานงานให้นะคะทุกคน
มากเลยค่ะ
เนี่ยหลังคอนโดนี่ข้างหลังนี่เลยพี่
เจ้าหน้าที่ไปถูกไหมคะ
ตรงแยกเลยนะตรงแยกเลยที่มีไอ้เต็นท์ฟ้าฟ้าพันอยู่ที่เสาอ่ะตรงข้ามอ่ะ
เลยไปโดนเราไปนิดนึง ไปยาก
ใช่ใช่ตรงแยกนี้เลย
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะทุกคน
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะถ้าไปไม่ถูกให้
เขาถามว่าแถวไหนครับ
มีคนพื้นที่
แถวไหนหลังห้างแดน่าหาดใหญ่ค่ะ
เดี๋ยวให้ผู้ชายพานะคะไปถูกไหม
หลังห้างแดน่าหาดใหญ่
ตรงตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ตรงนั้นแหละ
ที่เสื้อฟ้าอยู่อะค่ะมีศพติดอยู่ ไปไม่ได้
น้ำเชี่ยวอ่ะทุกคนน้ำเชี่ยวเจ้าหน้าที่ทำงานยากมากเลยเห็นไหม คือมีศพมาติดอยู่ที่ร้านส้มตำหลังคอนโด